คุณลูก <laughs> เอาพ่อมาด้วยใช่ไหม อันนี้มาจากไหนกันครับ
อ่างทอง
อ่างทองนะครับ โอเค เธอเลือกสีก่อนดีกว่า เอาว่าผ่อนเบาๆเนอะเออ เอาจริงๆ อีก ลดไปปีนึงนี่ผ่อน แพงขึ้นแค่สามร้อยเองนะ เอาสีอะไรดี มีเขียว มีม่วง มีขาวครับ
เอาสีขาว
เอาสีขาวนะครับ ดูดีมีชาติตระกูล อันนี้เป็น iPhone เครื่องแรกนะ เอาเครื่องเก่ามาเดี๋ยวย้ายให้ทำ Apple ไอ ดี ให้ เพราะว่ายังไม่เคยมี ดีใจด้วยนะครับ ของขวัญปีใหม่จากพ่อ <laughs> มากี่ชั่วโมง
ชั่วโมงกว่า
กี่ชั่วโมงนะ
สองชั่วโมง
สองชั่วโมงกว่า เอ้ย ไม่ไกลเนาะ เด็กอ่างทองก็ อ่า โอเคครับ มาพ่อมาด้วยเนี่ย เรียบร้อย เดี๋ยวจัดการให้มาแกะเครื่องเลย มาเราแกะเองเลย อืม เยี่ยม หมุนเลยครับ พลิกเลย เดี๋ยวพี่ติดฟิล์มให้ ใส่เคสให้ ครบชุดวางเลย ยกขึ้นมาเลย นั่นแหละ อันนี้คือสัมผัสแรกของ iPhone รู้เลยครับ เดี๋ยวย้ายข้อมูลให้นะ จะทำ ทำ ไอ ดี ให้ด้วย